อย่างที่เราอาจจะเห็นข่าวกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้ว
ค่ะ
มีคอนโดตารางเมตรละ 200,000 300,000
400,000 500,000ก็มีค่ะ
แล้วก็ราคาซื้อขายที่ดินตารางวาละ 2 ล้าน
อืม
3 ล้าน โอ้แล้วอย่างนี้คนที่ ดูข่าวอยู่คนที่อ่านข่าวเอาตายแล้วถ้าฉันจะซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ย
ค่ะ
จะเอาตังค์ที่ไหนไป
อืม
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ Home Buyer Weekly จัดให้ค่ะ เรารวบรวมโครงการคอนโดมิเนียมที่ราคาขายเริ่มต้นไม่ถึงล้านนี่เอามาให้ชมกันเป็นข้อมูลสำหรับท่านที่สนใจนะคะ
อืม ค่ะ
เอาเริ่มหญิงเลยแล้วกัน
คือแบรนด์ของ LPN นะคะ
โอ้เจ้านี้ต้องใช่อือฮึ
ก็ใช่เจ้านี้ก็ทำคอนโดราคาไม่แพงก็คือ
ค่ะ
โครงการลุมพินีทาวน์ชิปรังสิตคลอง
อืม
1นะคะเป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่
อืม
ติดถนนเลียบคลองรังสิตนะคะรังสิตนครนายกนะคะตรงนั้นใกล้กับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะพี่หมีถือว่าเป็นทำเลที่โอเคนะในย่านของกรุงเทพโซนเหนือ
ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ ใช่ อะฮะอืมแล้วก็โอ้มีเป็นหมื่นยูนิตนะ
ใช่โครงการขนาดใหญ่เลยค่ะหมื่นกว่ายูนิตค่ะรวมทั้งหมดก็ประมาณสัก50อาคารได้เป็นคอนโดมิเนียม
ค่ะ
low rise ค่ะสูง 8ชั้น
อือฮึ โอ้ นี่เลยเออก็น่าอยู่นะ
ใช่ราคาเริ่มต้นไม่ถึงล้านค่ะ 789,000 บาทเท่านั้นเอง
เท่าไหร่ อันนี้คือราคาณปัจจุบันตอนนี้เลย
ใช่ราคาณปัจจุบันค่ะ
โอ้โฮน่าสนใจ
เป็นโครงการพร้อมอยู่ด้วยสร้างเสร็จแล้ว
อะฮะโอ้
ค่ะอีกโครงการหนึ่งค่ะของ LPN เหมือนกัน
อันนี้ไงอือฮึใช่
ก็โครงการลุมพินีคอนโดทาวน์ร่มเกล้าสุวรรณภูมินะคะอันนี้ก็
โอ้
เป็นราคาตอนเดือนกุมภาพันธ์นี้เองนะคะเริ่มต้นก็คือ
อือฮึ ค่ะ
699,000 บาทไม่ถึงล้านอย่างที่บอกค่ะเป็นคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ติดถนนใหญ่ร่มเกล้าใช
โอ้ อะฮะ นี่ก็สร้างเสร็จแล้วอือฮ่ึ
อันนี้อยู่แถวแถวร่มเกล้า56ค่ะพี่หมีใกล้
ค่ะ
Airport Link แล้วก็
อือฮึ
ใกล้ Airport Link สถานีลาดกระบัง
อะฮะ
แล้วก็ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยเป็นคอนโดมิ่เนียม
ใกล้สนามบินด้วยใช
low rise ค่ะสูง 8 ชั้นนะคะมี
อือฮึ ค่ะ
อาคารทั้งหมด7อาคารนะคะห้องพักอาศัยทั้งหมดก็ประมาณสักเกือบ
อืม
2,000 ยูนิตได้
โอเค
ห้องชุดก็ขนาดใกล้ๆกันก็คือ 21-22 ตารางเมตรนั่นเอง
21 อะฮะ โอเค
ค่ะ
แล้วทีนี้ข้ามมาดูของฝั่งอนันดา Development กันบ้าง
ค่ะ
ชื่อว่า Unio Condo อันนี้เป็น Unio ในส่วนของรามคำแหงเสรีไทยนะคะซึ่ง
ค่ะ
ราคาเนี่ยน่าสนใจเลยล่ะ เพราะว่าอนันดาทำออกมาขนาดพื้นที่ประมาณ 22-26 ตารางเมตรนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้น 999,990 บาท
อืม
นะอย่างที่บอกจ่ายไปล้านหนึ่งเลยไม่ต้องทอน
9จริงๆค่ะ
<laughs> สบายสบายเนาะ
10 บาทอ่าค่ะ
ก็คืออันนี้อยู่ตรงแถวแถวใกล้นิด้านะคะ
อือหือ
ติดถนนใหญ่เสรีไทยด้วยระหว่างซอยเสรีไทยซอย
ค่ะ
10 แล้วก็ซอย 12 อันนี้ก็คอนโดมิเนียม 8 ชั้นค่ะ 3 อาคาร
อืม
703 ยูนิต
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปราคาเริ่มต้นไม่ถึงล้าน
อืม
แล้วอีกโครงการหนึ่งของอนันดาเหมือนกันค่ะ เป็นแบรนด์ยูนิโอเหมือนกันด้วยแต่อันนี้ข้ามฝั่งไปทางจรัญสนิทวงศ์
ค่ะ อยู่ฝั่งธนนะ
อันนี้ใช่ก็ถือว่าใกล้รถไฟฟ้าเหมือนกันนะ
ค่ะ
รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
น้ำเงินใช่
ก็แถวนั้นห่างสถานีท่าพระประมาณ 900 เมตรนะคะ ก็ยังโอเคนะ ยัง
พอได้ค่ะพอได้
พอไปพอมาจะเป็นอะไรนะ พี่วินมอเตอร์ไซค์ก็อาศัยกันได้
อืม สัก20 บาทได้ไหมนั่งวิน900เมตรอืม
อือฮึ น่าจะได้ล่ะ
ค่ะ
ก็ตรงนั้นก็เป็นโครงการค่อนข้างใหญ่ค่ะ
อืม
ประมาณเกือบ 2,000 ยูนิตได้
ค่ะ
ก็ low rise 8 ชั้น 10 อาคารนะคะ พื้นที่ใช้สอย 28 ตารางเมตร ราคาเท่ากันเลย
อืม โอ้
999,990 บาท เป็นไง
ก็ไม่ถึงล้านจริง
ใช่ เราเลือกได้ เราเลือกได้ค่ะ เราเป็นผู้บริโภค
ๆใช่ค่ะต่อไปมาดูในอีกของเจ้าหนึ่งนะคะก็คือ
อ่าฮะ เจ้านี้ไม่มีไม่ได้
บริษัท พฤกษาเรียลเอสเตทนะคะอันนี้ก็แบรนด์พลัมคอนโดนะคะเริ่มจากที่พลัมคอนโดพหลโยธิน
อือฮึ ค่ะ
89 นะคะอันนี้เฟส3เฟส4นะคะเป็นคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่นะคะติดถนน
อือฮึ อืม อืม
พหลโยธินฝั่งขาออกนะ
ค่ะอือฮึ
อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยผ่านไปแถวนั้นก็อยู่แถวๆใช่ซอยปากซอยเมืองเอกนะคะใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดงตรงนั้นเขาเรียกสถานีหลักหกนะคะคุณผู้ชม
เมืองเอก อืมจำได้ ใช่ ค่ะ อ่าฮะอืม
เป็นคอนโดมิเนียม low rise ค่ะ สูง 8 ชั้น 8 อาคาร มี 4 อาคารต่อ 1 เฟสนะคะ พื้นที่โครงการ 16 ไร่ มีทั้งหมดประมาณสัก 2,220 ยูนิตค่ะ รูปแบบห้องพักก็เป็นสตูดิโอเหมือนกัน
ค่ะอือฮึ
22ถึง28 ตารางเมตรนะคะเริ่มต้นไม่ถึงล้านค่ะ
อืม
744,000 บาท ก็จะสังเกตได้ค่ะพี่หมีว่าคอนโดมิเนียมที่ราคา
อือฮึ
ต่ำกว่าล้านเนี่ยก็จะอยู่โซนนอกเมืองเป็นหลักหรือว่าชานเมืองเป็นห่ลักเพราะว่า
อืม ใช อือฮึ
มันราคาที่ดิน
ใช่
ไม่ได้แพงมากยังพอหาที่ดินได้
แต่ว่าอือฮึแต่ว่าก็ยังมีส่วนของการรองรับความสะดวกสบายนั่นก็คือ
อืม อือฮึ ค่ะ
รถไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็สามารถใช้ในการสัญจรไปมาหรือว่าจะเข้ามาในเมือง
อืม ค่ะ
ในอนาคตก็ ไม่ลำบากเหมือนเดิม
อืม